ระหว่างพี่น้องไทยลาวคือ
มาเยอะมาก
เต็มตลาดเลยขายดีนะครับ เนื้อเยอะนะช่วงนี้ครับ
นี่
ทางลาวเอาทำมาอย่าง
เมื่อวานกับมาตลอดเมื่อวาน
ปลาห่วยปลาปัน มีเครื่องในพร้อมหัว
โอ้
ปรากฏน้ำงืม
ตอนได้นะ
นี่เอาตัวนี้ยังไตอยู่
สวัสดีตลาดนัดไทยลาวด่านห้วยโก๋นจังหวัดน่านนะครับมีทุกๆวันเสาร์นะครับวันนี้ก็จะพามาชมสินค้าที่มาแลกเปลี่ยนของพี่น้องชาวลาวและพี่น้องชาวไทยนะคุณเอี้ยงสวัสดีเจ้าครับ
สวัสดีเจ้าเดี๋ยวพาไปเดินตลาดนัดยามเช้ากันเจ้าจะมีเช้าวันเสาร์
ครับ
ทุกๆวันเสาร์เจ้า เดี๋ยวเห็นคนจอดรถเต็มถนนเลยพี่
ไม่แน่ใจว่ามีที่จอดหรือเปล่าครับโอ้โห
น่าจะจอดต่ำข้างทางค่ะลานจอดรถก็จะเป็นจุดที่เขาขายของกันเป็นตลาดนัดใหญ่นะคะ ของชุมชนที่นี่เนาะไปเดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันก่อนนะวิทิพย์เนาะ
ได้ครับพี่น้องชาวลาวก็ขนของมากันตั้งแต่8 โมงนะครับ
เดินข้ามแดนมาเมื่อก่อนส่วนเมื่อวานก็มีเจ้าบางส่วนเนาะ
ครับแต่วันนี้ของน่าจะเยอะนะ
ของเยอะค่ะวันนี้มีทั้งไทยทั้งลาวเนาะ
เรามาช่วงตอน8:30อ่ะน่าจะทันอยู่เหลือเฟือนะ
จอดแดนดีเนาะพี่ทิพย์
รถจอดเยอะมากคุณเอี้ยงโอ้โห
แสดงว่าตังโบนี่เต็มแล้วค่ะเขามาจอดข้างล่างนี่นะ
ใช่ อ่ะสรุปคือได้ที่จอดแล้วนะครับ โอ้โห
แบบฟูๆก็ซื้อของมาเยอะเลยนะพี่ทิพย์นะ
บางคนก็ซื้อของมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปทำอาหารเราก็เพิ่งมากันนะครับ
ของถูกๆค่ะ โอ้ได้หลายอย่างเลยเนาะแม่เนาะปัดโทอย่างล้ำเหลือน่ะ
หลายอย่าง โอ้โหเนี่ย ของน่าจะเยอะครับวันนี้
ก็ว่าแบบจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม อันนี้ของแท้
ดูรถ โอ้โห เต็มเลยนะ
ของแท้ของแท้นะ
ไป พากันมาดูสินค้า แลกเปลี่ยนกันระหว่างพี่น้องไทยลาว
ดาใดตรงนู้นเนาะ
แวะดูทีละซอยสองซอย คึกคักคึกคัก ผลไม้ข้าวหวาน
แก้ว นี่ลำเนี่ยไปนึ่ง
ถั่วนี่อร่อยเนาะ
พอนี่ลำมาไม่ทัน
แห้งละอร่อย
มาแต่ใดแม่
อ๋อ
เอาไปนึ่งลำนั่นเนี่ย
10 บาทเท่านั้นนะ
มันห้องถั่วอย่างกับเจ้านี่ ถั่วดำ มันนี่นะ แต่เขาเอาแบบว่านึ่งเขาอยู่ได้หลาย2 วันได้อยู่เนาะ ปลาแก้วนุ่มก็มี นี่ฝั่งคนไทยเนาะ
ได้แล้ว
คนลาวอยู่ตรงกลาง
อ๋อฝั่งคนไทยครับ ครับ
โอ้
ตอนนี้ฝั่งคนไทย
ไก่ต้มสตรอเบอรี่
โอ้โห
แน่นอน
พวกเคียวอะไรอย่างพวกเนี้ยเอามาจากลาวอ่ะ40ถูกขนาด
อุปกรณ์การเกษตรใช่ไหมที่นี่ถูกเนาะ
บ้านเฮาก็ 100 กว่าบาท ไปชมไปเรื่อยๆเนาะ
ได้
กินไส้กรอกก็
น้องกินไส้กรอกก็
อุปกรณ์การเกษตร
ไงนี่ไง
มีด
ถูกถูกเนี่ยถูกมาก โทรศัพท์ก็แต่ซ้ำ เดี๋ยวก็มาเอา ส่วนมากเป็นผลไม้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ผลไม้รากไม้ มะม่วงทุกเลี้ยงจ้ะ นี่มาขายอีกตรงนี้ โอ้คนเอาผลไม้ไหนมาขายนะพี่ทิพย์นะ
เมื่อวานนี้ตรงนี้ยังโล่งๆเลยนะถนนอะตอนนี้คือวางขายเต็มเลย
มะม่วง
หน้าร้านสะดวกซื้อโอ้โหเต็ม
นี่คนลาว
ครับ นี่ฝั่งไทย
ฝั่งบ้านเฮาก็มี
นี่ฝั่งไทย
โอ้ ฝั่งบ้านเฮาเนาะ ฝั่งห้วยโกอู้บักนาบักแควนนะของโบราณ
มีมะแขวนสดเนี่ยอร่อยทำกิน
บักแควนกับเจ้า
ของดี ของดีจังหวัดน่าน
โอ้มันเม็ดใหญ่แต่ว่า มาแขวนเผือกจ้า มะพร้าวเผาก็มีนะจ๊ะม่วนเด้อดิขายอยู่นี่ ที่นึ่งข้าว
งานแฮนด์เมด
ขายนึ่งข้าวนะ สิ้นก็มีนะคะสิ้นลาวเนาะ สวัสดีจ้า
ไปหาญาติ
นี่ตาไดแม่180โอ้ ให้เข้า180
180
โอ้สวยมากเลยอะ สบายสบายสวย นี่ฝั่งลาวมาโอ้มาเพิ่มนะหลายร้านเลยพี่ทิพย์
ใช่
ไหนข้าวก็สวยนะ
เมื่อวานตรงนี้ยังโล่งๆอยู่นะ
โอ้รถด่วนเหลือกระบอกสุดท้าย
วันไปเศร้าหลาย
ถั่วนี่เยอะนะพี่เนาะ แตงก็มีแตงดอยโอ้ รถด่วนลวกมาแล้วก็มีมะกอมะกอ
คือมีเพิ่นน่ะบ่อ้วน
มะกอนะเจ้า
ตัวดอย
ทั่วจ้ะแค่แล้ว
เมี่ยงกะ เมี่ยงก็มี
ในกองหาอ้วนมีร้อยแล้วมั้ง
อ๋อเมียงอยู่ข้างหลังนู่น
ท่าน
เศร้า
เมี่ยงก็มี โอ้ฟักทองบางงามแต่ว่า ฟักทองปีกล้วยป่า
เจอของอยากกินแล้วเนี่ย หัวฝอย แหนมนะครับไส้อั่ว ไส้กรอก ปลาทูก็มี ปลาส้มพะเยาก็มานี่นะ
ไหนโอ้ ตัวเลย
ปลาส้มพะเยา
ของกินซุกละเราไปดูโซนข้างในหน่อยเนาะ ไปซอยนี่ก่อนก็ได้
กะหรี่ปั๊บ5 บาทเท่านั้น
ซาลาเปาขนมจีบไหมเจ้าไปที่
บริการกาแฟขนมจีบ
ซาลาเปาไส้หวานเหรอ
ซาลาเปาขนมจีบ
ฟรีนะ ซาลาเปามันโถมีเนาะ
ขนมจีบซาลาเปา
บริการฟรีเงี้ยนะ
สนใจไหม
เอามีครับเดี๋ยวส่งรูปภาพไปเข้าไปให้เอาไหมครับเปาขนมจีบนะขนมจีบ
ครับ
เอาก่อนเอาชุดเท่าไหร่
ซาลาเปา มี20มี 40เนี่ย
เอา 20มาชุดหนึ่งเจ้า
เอา 40นะ
20พอละ
20
กินหลายอย่าง
เดี๋ยวหากินหลายอย่างอยู่
ลองดูเดี๋ยวอร่อยบอกว่าไม่ทันไรหมดไปก่อนเมื่อกี้น่าจะเอา40
อะไร
บาทเนี่ยนะ
<laughs>
ใช่ครับใช่ครับนะ
ซิมก่อนได้เยอะอยู่นะ20 บาท20 บาทหนึ่งอย่างสองอย่าง
อ่ะได้ละ
เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆของเยอะมากพี่
ขอบคุณนะครับ
เจ้าปลาทู โอ้ทุกคนเอาผักมาขายฮะ ผักสดๆเลย ถั่วฝักยาว
เหลือไปเฮเตอร์หน่อย
ไส้อั่ว
โอ้คึกคักแล้วเนี่ย
ไส้อั่วทุ่งช้างไส้อั่วใส่มะแขวนก็
ถ้าเทียบกับเมื่อวาน
ไม่ใส่เนาะโอ้ไส้อั่วทุ่งช้าง
อ๋อไม่ได้ใส่
หมูฝอยก็มีไปที่
ลูกหอยก็น่ากิน
หมูฝอย100 บาท
ส้ม
เอาก่อนเอาก่อนเอาอย่างเอานี่ก็ไอ้เอาไปกินเนาะ
คนละครึ่งก็มีนะ
ไม่ได้สมัครนะเนาะ
<laughs>
ไส้อั่วทุ่งช้างนะจ๊ะอุดหนุนหมูก็ท่องหมูอย่าง หมูฝอยเนาะ มาขายทุกวันเสาร์เลยจ้ะคะนี่อ๋อ
อ่ะถุงละ100เนาะได้เยอะ
อุดหนุนหมูฝอย
เป็นแก้มๆกินกับข้าวก็ได้
ขายดีขายดีเจ้า
ครับขายดีนะครับ
ได้ของโปรดไปทิพย์ละ
โอ้พิซซ่าก็มี พิซซ่าก็น่ากินนะ
ไก่ทอด
ตุ๊กไก่ใช่ไหม
ลำไยบ่ออกเลยนะ
หมูทอดข้าวเหนียวก็มี ผลไม้เยอะเนาะถ้าจะเอาลองปูนมาขายเราไปทิมเนาะของจีนเนาะ โอ้ขนมฮ้อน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  บัวหิมะมีแล้วนะตรงนี้
บัวหิมะมาแล้ว ผลไม้หน้าหนาว
ต่อเยอะมากตรงนี้นะ
รังต่อนี่ขอบอกว่าทำน้ำพริกอร่อยมากๆนะครับ
ต่อหลวง
มันนี่แหละ 950 บาทแบ่งใครก็ได้
ต่อหลวง ว้าวได้ไปละ
ผัดไทยปลาซีอิ๊วข้าวผัดได้นะคะ
โอ้ข้าวผัดก็น่ากิน
ไม่เผ็ดนะครับเด็กๆทานได้ทุกคนครับ
ไปข้างในนะเผื่อของมีเพิ่มนะพี่ทิพย์นะ
โอ้ถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้คนละเรื่องเลยอะของขายเยอะ
กระเป๋ามาจากลาวนะพี่น้อง สวยนะ กระโปรงกระเป๋าสบายนะ นี่ทำมือเลยกะคะ สบายงามๆ ที่ลาวเอิ้นอย่างนี้ สบายเอาไปวัดเนาะไปวัดใส่งานมงคล นี่แหละเป็นโซนคนลาว ของขาย
พี่น้องชาวเราก็มาขายของเยอะเลย
เริ่มน่ะมีสิ้นน่ะจิ้นน่ะ จิ้นอะไรนะ เห็ดแตบเห็ดแตบ สิ้นหมูป่าสิ้นอย่าง โอ้ เมื่อวานไม่มี แต่เห็ดเนี่ยเยอะมากเลยนะ นี่ของดีของดีมาแอวได้เด้อ ของดี เส้นข้าวปุ้นก็น่าซื้อ
แป๊บเดียวนะเยอะเลย
วันนี้มีอันนี้เนื้อเยอะ นี่มีเพิ่มเนื้อ
มาขอ
สิ้นสิ้นสิ้น
ชิ้นเยอะนะชิ้นเยอะโอ้นี่ตัวต่อเนี่ย
เมื่อวานเรามีสิ้นนะ
เอาหรอเนาะ
ต่อ อันนี้อย่างก็
มาก
ส้มปล่อยก็มาก
มาก
โอ้มันทำมางามเนาะ สิ้นวันนี้สิ้นเยอะมาก
เนื้อเยอะนะช่วงนี้ครับ
อันนี้เนื้อเมื่อวานไม่มีเนื้อนะจ๊ะต้องมาขายวันนี้เนาะ สดสดสด โอ้
ลายนะ
สิ้นหลาย งามขายสิ้นหนา
มี
สิ้นควายกะ
ใจ
แม่มีดีมีเพี้ยนะ
เสมอกัน
ซื้อคนเท่าเอาจีนนะ
เอาไปลาบได้ด้วยเนาะ
ได้
สุดลาบ
ทางเราเอาทำมาอย่าง
เมื่อวานมาตะหนอเมื่อวาน
ทางเราไปอ้อ
เอานี่เอาลาบเอานี่แกงเอาลาบ
อ๋อทางเราก็แกงอ่อมเอาลาบอ๋อ
เอาออมเดเอาลาบเด
ครับนี่
เอานี่ให้เนาะ
พร้อมๆเลยเนาะ
มันหลายแก
เลี้ยงใหญ่ๆแต่
เอานี่เอานี่เนาะ
เตอเห็นเล็กๆนะ
มันมีกระดูกเนี่ยไปซื้อคนเท่าไหน จะเอา200เนี่ย
โอ้เยอะเลยนะครับ
เอา
เอาใส่จีนเลยกัน
เยอะๆนะเนาะ
200 ตัวนี้
สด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 
นู้นะดินก็
เดี๋ยวดูก่อนนะ
นี่ก็มี
นู้
หอยก็มีเจ้า
เดี๋ยวเขาก็อันนี้จีนมัน ลาก็ได้เหรอ
หอยมาละ หอยนี่แกะเรียบร้อยละ
หอยสลีนั่น
ครับ
ปลาไหลกะคะ
อ๋อดักปลาไหล
นี่มาที่นี่
ตุ้มเนาะตุ้มดักปลาไหล
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ทางลาวเอิ้นอีหยังมั้งเนาะ
ตุ่มนะคะที่ดักปลาไหลนะคะ
อืม
เห็น ตุ้ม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  ที่ดักปลา อันนี้ที่บุรีคิโย มันโบราณยาสูบ
ยาสูบ
หมาก
จะปีกว่านี้เลยเจ้า
ของโบราณ
ของคึกคักเนาะ
แต่ใจมากการนี่ครับ
ผู้คนหลากหลายคึกคัก สินค้ามากมาย
อาซีนก็งาม ได้อะไรพี่ล่าอ้าวไปแขวนคอใครอ่ะ
ได้หอกอะไปแขวนที่ร้านเราไง
อ้าว ดังมันนะมันดังไหน
น้องๆซื้อสองอันเลยเนี่ย
มันจะดังยังไง
ดังดิ สวยเลย สวยดูสิ
เนี่ย
ไปแฟนคน
เออ
ถ้าลมพัดจะดังแหละ
ลงปากคนนั่ง
ไข่เข้านะ น้ำมันไหลแต่เนาะ
ต่อนี่หลายเนาะ
นึ่งมาแล้ว นึ่งเรียบร้อยก็มี
ต่อ ช่วงนี้ต่อเยอะ
ขนมเส้นไปชิมไหม ไปที่แม่วันนี้อ่ะ วันนี้ซีนเยอะมาก
โอ้กุ้งไง อ้นตัวใหญ่ๆเลย
โค้ยจะหน่อยหน่อยนะโค้ยมันนะโค้ยมันเลิกๆพูดเข้าไปก่อนที่ใดโตมัน ตึกโหใหม่อย่างเงี้ยตึกใช่ปะ อันนี้โอ้นเหรอ เจ้า โคจักบาท ตัวนี้โต
แอปเครื่องสอน
แอปแอปแอปแม่
แอป20 บาท
อ๋อปลาน้อยเล็กปลาน้อย
แอปปลาน้อย
ลายอย่าง
แอปกุ้งปลาน้อยหอยก็มีนะพี่ทิพย์นะ
หอยต่อครับ
เนื้อเยอะมาก หอยดิ้นดิ้นอยู่เลยเนาะ
เออดีดีนะ
สดๆเลย
โอ้วันนี้มาหลายแต่ไม่กล้า
แก้วไม่เนอร์แก้ว
ช่วงนี้เนื้อเยอะเช้านี้เนื้อเยอะ
เอาหางช่วยเลยกา
มันขายวันนี้กันเนาะจิ้นนี่นะเนาะโอ้สุดท้ายแล้วแฟนหล่อ
<laughs> จะหมดแล้วเนี่ยนี่ขายดีจะหมดละ
งาม
สดๆแล้วขายบ่แพงเนาะห่อเท่าไหร่จ๊ะ
อ๋อ 200 เจ้า
ห่อ 200โอ้บะเต๋า ลูกชิด
มะตาวคล้ายๆลูกชิดเหรอ
บะเต๋า อร่อยมาก เขาจี้กุ้งนะ
วินมันมีหุงกี่อ่ะสองถุงถุงละ 90 บาท
กุ้งสิ้น เนื้อเยอะนี่เนื้อ
เห็นเอาค่ะเห็น ตายแล้วนะเขาใส่แล้วนะ ที่ว่าใส่ขี้เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
เออเอาสองถุง
โอ้อันนี้
เขียด ปู
เขียดเป็นๆอยู่
โอ้นึกว่าจิกุ้งจะเอา
ปูก็เป็นเขียดก็เป็น
<laughs> มองเป็นจิกุ้งอ่ะกี้
เขียดเนาะ
เขต
ปูดอยเขียดบนดอย
บน 50
หาเอาเองเนาะ
<laughs>
แบบเป็นก็มีแบบแห้งก็มี
อันนี้สำหรับทอดเลย กบ เขียดน้อยก็มีเนาะ จะหมดแล้วเหลือ5 อัน
ครับ
แม่มาวันนี้เนาะ
<laughs>
บรรยากาศฝั่งนี้นะมุม
โอ้โห
ตรงนี้นะสวยนะ
ดูวิวมุมกว้าง
ขอบอกว่าวันนี้คือตลาดเต็มคนเยอะนะฝั่งลาวก็มาอีก
ดูครับ
2-3 เท่าเนาะเมื่อวานน้ำจิ้มนะ
เยอะเลยเนี่ย วันนี้คือหย่อม
ยอมเดียว
เล็กๆนะ รอบนี้คือ
มาเยอะมาก
เต็มตลาดเลย เพราะว่าหนึ่งอาทิตย์จะมีวันเดียวเนาะ
แมน
มีทุกๆวันเสาร์
พริกก็สวยนะ
เอาไปตากค่ะ
พริก
นี่
ได้อย่างห้องได้อย่างหลายอย่าง ข้าวก็มีเนาะ สบายดี
สบายดีมีหอย
สบายดีจ้ายายหอยขม
ด้วยนะ
อร่อยนะเนี่ยหอยอะเบียร์
<laughs>
เป็นๆเลยค่ะ หอยเป็นแกงคั่วเนาะ เห็ดแป๊บเยอะ เกี๊ยะก็มีนะจ๊ะ
ขายงานเนาะ นี่ปลาบูดอยเนาะ
ปลาบูดอยนะ
ทางลาวเอิ้นอหย่างนะ
ปลาห่วย
ฮะ
ปลาห่วยปลาปัน
ปลาห้วยปลาปัน
ตะปัน
แม่เนาะ
อ๋อทางลาวเอิ้น
เอาขี้ออกหมดแล้วกะ
ลาวเอิญว่าปลาปัน
ปลาปัน
โหลำนะนี่
อันนี้เป็นปลากั่ง
ปลากัง
ปลากั้งนี่เป็นอยู่
ตัวเป็น50 บาท
นี่ตัวใดนะ
อันนี้ลอยเจ้า
ลอยรู้ได้ราคาเนาะ
อ๋อครับ
หายากเนาะ
เป็ด เป็ดห่อเลี้ยงแต่ห่อเดียว
อ๋อเป็นมากกันเนาะ
โอ
มามา
้
เอาไปกินทางย่างนะปลานี่
ซื้ออันนี้ซอยเด็กอะทงโลทง50
ปลากั้ง
ปลาช่อนปลากั้ง
ปลากั้งปลากั้ง
ปลากั่ง
นี่หลายแต่โน่นเนี่ยเพิ่นทำหลายงามงามไหมก้า
เอาก็มาทำมาอร่อย
อืม
สวยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนขอบคุณครับ
มันไม่ได้ทำอาหารขอบคุณจ้า คนมาซื้อก็เยอะนะนี่อะไรจ้า
ใช่ งา
งา งาขี้หมอน
หมอน
<laughs>
พี่ปุ้นห้องงาอย่าง
ฮะ
พี่ปุ้นห้องงาอย่าง
อันนี้นะ
เอิ้นงาอย่าง
เอิ้นงาอย่าง
งาเด็กเข้า
งาแดกข้าว
อ๋อทางลาวเอิ้นงาแดกข้าว
เอางาขี้หมอน
อ๋อ ฟันงาขี้ม่อน ขอบใจหลาย
งาขี้หมอน
มีปู
โอ้
เรียง เสียบไม้
มีแถวแห่พุ่นท่านดู ไอพี่ แห่ฝั่งลาวเลย
ให้จับปลา
หมักดาวที่ปุ้นเหรอคะ
อืม
เตา
ที่ฝั่งนู้นเหรอคะลูกชิด
แมน ลาว
โอ้
อย่างทงเดียวเนี่ยเอา
ปูยุกยิกยุกยิก
ปูเป็นๆเลยเนาะ
เจ้า เอาช่วยกะ 20 บาท
แม่มากี่โมงล่ะ มาเศร้าแล้วเนาะ
20 บาทอ่ะ
เจ้า
โอ้ไม่แพง
ซื้อชมไหมซื้อชมซื้อมกปลา
สมมกมันนี่นะฮักขนาดนั้นแน่
อันเลย
<laughs> มีดน้อยมีดจ่อยมีดน้อย มีดสวยมากบอกกระบอกเล็ก มีอันนี้ด้วย ขายตะได้
อันนี้120
120
มี20 บาท
นี่หมูส้มมาหมูเนื้อ
อันนี้เป็นสินงัว
สิ้นหมู
สินงัว
สิ้นงัว
อันตะใดเอาสิ้นงวม
ห่อเศร้า
สิ้นงัวครับ
20 บาท
20 บาทจ้ะ
ว้ายสะดุ้งงู
งูตายแล้ว
งูตายแล้ว
อุ้ยอุ้ย
พูดมาเนาะ ตีตีพอเนาะ
เอาไปต้มกินโอ
เอา ไปต้มเนาะแซ่บเนาะ
แซ่บนะ
ต้มใส่ส้มนี่ก็แซ่บ
มันแซ่บมันหวาน
ใส่ส้มกอยอ่ะ
ส้มปล่อยว่ะกุ้งก็มีนะจ๊ะกุ้งตะไดน่ะ
กุ้งก็มี20 บาท
หอยงู
อันนี้อร่อยที่เอาไปทอดเดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งเนาะ ดิ้นเดวๆอยู่
ดิ้นอยู่ได้อำเจ้า
อันนี้ถุงเท่าไหร่
20 บาทอ่ะ
20 บาท
เอา 20 บาทอ๋ออุดหนุนนะ
แม่เอาอันนี้ใส่ถุงให้หน่อย
อ่ะ
เอาหวยอ่ะ
เมา <laughs> กลัว
อ๋อ
อ๋อ
มีเครื่องในหอมหัว
หมูเจ้าเอาก็
ขอบใจหลายเด้อเนี่ย
ขอบใจค่ะอุดหนุน
ครับ
ยำจิตใจปอมาเอาเนอะ
อุดหนุน จ้าสุดท้ายละกัน
ผักกดอ่ะก็มี
โอ้ปลาสดปลา
ปรากฏน้ำอย่างจ้า
น้ำงืม
น้ำงืมโอ้โห
น้ำงืม ปรากฏน้ำงืม
จะได้น้ำพี่
260ไป
260
โล่งกะ
โลนึงเจ้า
สดมาก
ตะกี้ขายซับโล
ปลาน้ำงืมเนาะ
โอ้
300 โอ้ เนี่ยเนาะ
ขายเอาเองบ่
ของปลา
ขับมา
อ๋อซื้อมาครับมาอ๋อ ใจหลายเด้อ
โอ้แกก็ม่วนเต้นไปที่
ใช่
โชคดีนะที่มานอนรอแล้วก็มารอถ่ายวันนี้ตอนเช้านะ
เพราะว่าบรรยากาศจะแตกต่างจากเมื่อวานตอนเย็นนะครับ
ของเยอะ เมื่อวานแค่แบบคนเตรียมมาบางร้านเอง
นี่ดู ร้านเต็ม หลากหลายสินค้าที่มาจากฝั่งลาวนะครับ
ไปต่อ ตกน้อย กระติบน้อย ถูกถูก 40ซื้อฝากไอ้พร เท่าใดเจ้านี่
<laughs>
40จะรอไปที่
40จ้าถูกมาก
มาถูกแต่
ไม่แพงนะซื้อ
เลย
ซื้อไปขายปะ
ให้คนเฒ่าแก่ <laughs>
คนเท่าซื้อ100 กว่าบาท
อม
ตอนนี้
มือแม่นมามือเอวบ้านมือแรงหวะ
แม่แล้ววัน
แม่นแล้วแม่นแล้ว
จำได้คนสวย
นี้กาดหลายกว่าเมื่อวานเนาะ
จำได้เนาะ
จำได้อยู่
แม่กล้าก็สวย
แม่ค้าเราจำเราได้เรามาตอนเย็น
อันนี้ยาวกะคะยาวกับสั้นแล้ว
180จ้า
อ่ะได้แล้วเนาะเกียว
เอาไว้ไป ทำชาทอง เกี่ยวหญ้า
ทำอะไรนะเกียวหญ้า
ทางอ่ะ ตัดชา ตัดต้นชา
ตัวใหญ่170 บาท
อ่ะเรายังเพิ่มแป๊บเดียวได้หลายอย่างเลย
เงินนี่เขาว่าได้แล้ว
เป้
ให้ฝากคนเฒ่า ถูกมากเลยนี่100 กว่าบาทนี่ที่ใส่ของแบกต่างหลังนี่ ก็ใส่ข้างหลังไปป่าไปดอย
นี่มัดอะไรอ่ะมัด5 บาทมัด5 บาทนี่นะ
5 บาท5 บาท
ตั๊กแตน
โอ้
ตั๊กแตนกันคะสาว
เจ้าตั๊กแตนเจ้า
โอ้
ตั๊กแตนนะ
น่าไปทอดกินเนาะ
ฮะ
ขายจักบาท
อันนี้บังละ100อันนี้บัง50 3บัง100
อ๋อ
ทอดกรอบเหรอ
ฮะ
เออตั๊กแตน
กรอบ
เจ้าไปทอดกรอบๆแล้วก็เอาไป
แต่ตัวมันน้อยเนาะแม่กะ
อืม
เป็นพันอีกพันหนึ่ง
ปลาทังก้าหรือเปล่าไม่ใช่
ฮะ
ปลาทังกะ
พันอะไรไม่รู้เนาะ
โอ้
เอิ้นว่าใดอ่ะฝั่งเรา
มันอยู่กลางนาเนาะมัน
ทำอะไรไปจับยังไงนี่แม่ปี
เขาไปซองแล้วก็เอากลางคืนเนี่ยนะ
อ๋
โอ้เหรอ
มันจะจับอยู่ต่อกับมันจะจับอยู่ต่อเขานะเอาจะไปขึ้นเอาแต่โตแต่โต
อ จ้า
โอ้ ทางเราเอิ้นว่าใดเอิ้นว่าอีหยัง
ตั๊กแตน
เหมือนกันอ่ะ
ตั๊กแตนเนี่ยอ๋อ
แม่นวะ
ตั๊กแตน
<laughs> โอเค
เอาไปกล้ายิ้มหวานขนาด
ขอบใจหลายขอบใจหลาย
กล้ายิ้มหวานถ่ายรูปสักหน่อยนะ ขอบใจจ้า
โอ้ ขอบใจหลายขอบใจหลายอ่ะ
มีหอมมีอะไรเยอะแยะมีพริก หน่อส้ม
เนื้อเยอะนะ
ตักหัวจ้ะ นี่ ปลากดก็เยอะปลากดสดๆ ปลาสดปลากดสดๆ250 1 โล
แม่น้ำงุม
น้ำงึมฝั่งพุ้นเนาะ
น้ำเงิน
ฝั่งบ้านเฮาแต่มันไหลไปนู่นกะ แม่เมืองเงินกะ
เมืองเงิน
แม่อยู่เมืองเงิน
อ๋อ
สบายดี
สบายดีสบายดี
ขายม่วนก่อม่วนหลายเนาะ ขายม่วนขายม่วน
เนื้อก็เยอะเนาะ
หมดจะหมดแล้วห่อสุดท้าย ผักกูดก็มีขนมมาอย่างเจ้านี่
ขนมมันต่างมันต้นน่ะ
มันต้ม
มันต้น
ขนมมันต้น
ฮะ
ขนมมันต้นมันธรรมชาติเฮาแม่นมันอันเขาปลูกขาย
เอาเหมือนบ้านเราเด็กเนี่ย อร่อยใส่น้ำตาลก่อน
อร่อย ใส่แอดเดียวเนี่ยนู้เขาอยู่ลาวเขาก็ซื้อกัน
แกให้ซิมหน่อย
ได้
ตะใดน่ะ
แกะซิมก็ได
แม่สติตะใด
้ 20 บาท
ชาวบ้านมันต้น
มา เออแมน
มันสำปะหลัง
แมน
เขาเคยกินอยู่มันตั้ง
มันตั้งหรือเอิญมันตั้ง
มัน 5 นาทีว่ะบางที่เรียกมัน5 นาที
มันละห้าเลยนี่หนึ่งเป็น2 ชั่วโมง
มันคือเรื่องไม่จู้เฮาเนาะ
แมน
ที่อื่นท้องมัน5 นาทีมันตั้งมันสำปะหลัง
ห้อง5 นาทีนี่ห้องชั่วโมง 2 ชั่วโมง
แม่ค้าหัวเราะ แม่ค้านึ่งตั้ง2 ชั่วโมงกว่าจะสุก คนไทยเอิญมัน5 นาที
แต่จริงๆอ่ะต้มนานกว่านั้น
ลาวเอิญ2 ชั่วโมง
แซ่บ ไม่ได้ผสมเลยเนาะ
แมนกะทิสมกะทิมะพร้าว
ครับขายดี
มาอุดหนุนเอ้ยเนาะ
ขายดีขายดีเด้อ
แซ่บหลายอ่ะ
จ้าขอบคุณเด้อ
แซ่บ
ถั่วนี่ก็แซ่บ
เจ้า
มันเม็ดใหญ่แท้
หนูน่ะมัด20 บาทนี่สามมัด
ของเขาอย่ามาเม็ดน้อย
เหม็น
50 10 บาทกะหัน
10 บาท แต่เม็ดมันเล็กไง
นัวนี่
อะไรนี่
เม็ดใหญ่
อันนี้สามมัด50อันนี้มัดละ20
โอ้
ใหญ่นะ
เอาเม็ดใหญ่เอามาอาซาวนี่
ขายไม่แพงเนาะ ถั่วนี่ไม่แพงเลย
ถ้ากูก็เค็มเค็มเนี่ยมาเก็บน่ะ
อุดหนุน
อันไหนก็อยากซื้อ เจ้า เอาไปนึ่งอร่อยมากมัน
ครับ
ตามน้ำพริกก็อร่อยเนาะไม่กล้าไปทำอย่างกินกินเล่นเนี่ย ถั่ว
กินเล่น
เมนูอย่างพ่องทำอย่างได้พ่อง
โอ้เขาเฮ็ดแต่นี่เนาะ ทำแต่ว่า ขนมนี่
จ้าขอบคุณจ้า
ขอบใจหลายเด้อขายดีขายดีครับ
นึ่งแล้วก็มีเนาะ
ครับ
แล้วก็มี งามๆเลยเจ้า
งามๆเลย
850
อันนี้นะ
เจ้า
พวกนี่นะ
บ่สั่งกิโลอันนี้โลกับขีดหนึ่ง
โอ้
กิโลขาย850
บ้านเรามาได้นะคะ สดๆก็มีจ้ะ เราซื้อไปแล้ว
เราซื้อไปแล้วนะ
ต่อ
ไหนนี่
หมดแล้วขายชนะตกถึงเจ้ามัน
รถด่วน
อะไรเนาะ
อ๋อดักหนูเหรอ
อ๋อกะ
ที่ดักหนู
ที่ดักหนูกะ โอ้นี่บรรยากาศนะคะใครอยากมาสัมผัสนะ มานะจ๊ะวันเสาร์เช้าๆเลยแต่คนลาวจะออกมา8 โมงอาทิตย์
ข้ามด่านมาแล้วก็มาตั้งขายของที่นี่เนาะ
8 โมงกับเมื่อวานตอนเย็น
บางเจ้าก็มาตั้งแต่ตอนเย็นเมื่อวาน
แม่
บางเจ้าก็มายามเช้าวันนี้
ไป น้ำปูก็มี
ช่วยไม่เท่าแต่กะ
โอ้หอยยักษ์หอยยักษ์
โอ้หอย
หอยโข่งหอยโข่งก่อน แอปไอ้นิ้วฮะ หอยโข่ง
ได้ขายแล้วนะโอ้มีคนเหมาไปละ
หอยโข่งเมาแล้วกัน
เอิ้นหอยอีหยังเนี่ย
หอยโข่งกะ
หอยโข่ง
หอยโข่งเนาะ
โอ้กินเป็นเนาะแซ่บเนาะ
แล้วก็มีอะไรอีนิ้ว
ต้มแกงใส่ส้ม นี่เอาตัวนี้ยังไตอยู่
แม่นว่ะหอยเวอร์ อีนิ้ว
เออเลน
ที่พูดเอิญอีนิ้วก่อน
เลน
ใส่ดิวๆฮันสด
เออ
เป็นเห็นไหมเนี่ย
สด อันนี้การันตีความสดแท้
สดสดเลย
เอาไปแอบไปหมกเนาะ
แมน
ๆแม่ก็จับเป็นอันนี้อย่างแมงอย่าง เนี่ยแมงแกงกะ
แม งเค็มแมงเนง
แมงเหนียง
แมงเนง
ดูดูแม่มันก็ไตออกเรื่อยๆอ่ะ
ดู เป็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะมัดไว้กะ
สื่อซะ สื่อซะมันไต
ขอบคุณเจ้า
ขอบใจ หลาย สินค้าหลากหลายเหลือเกิน
กาดน้อยน่ากินนะ ได้ขายหมดเลยนะพูดเอาเรามาเพื่อขายถูก ขิง
หอม ปูกับมัน มันเป็นยังจ้ะ เอาใจยาง
หุ่นไปแค่นะ
อันนี้โลไป โลกว่านี่วันนี้เราโล นี่ มันเอาไปจ้างตุ่นไปทางไหน
ได้ของฝากยายพรละ
ครับ
เมื่อวานก็ได้ต่อได้รถด่วนเรียบร้อยตอนค่ำแต่วันนี้ต้องมาวันเสาร์นะคึกคักมากมีทั้งตลาดไทยตลาดลาวเนาะมาซื้อของกัน
วันนี้ก็ได้มาอีก
คนลาวก็ข้ามมาซื้อของคนไทยคนไทยก็ซื้อของคนลาวอุดหนุนกันไปกันมาเนาะพี่น้องกันนะเจ้า ตลาดนัดไทยลาวด่านห้วยโก๋น
ก็ได้มาหลายอย่างนะคุณเลี้ยงเนาะ
หลายอย่างเลยเจ้ามาแอวกันได้เนอะ
ครับ